โอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมอยู่กับผม Jin HoNo นะครับ มาอยู่หน้ารีวิว monster กันอีกแล้วนะผมวันนี้เป็นน้องจินธาตุไฟนะครับผมตัวนี้เป็นตัว support เป็นตัวป่วนที่ดีมากๆนะครับผมเป็นตัวขโมย buff เป็นตัวขโมย cooldown เป็นตัวทุกอย่างเลยขโมยทุกอย่างนะครับผมก่อนอื่นจะเข้าไปรีวิวนะผมก่อนอื่นเลยฝากด้วยแล้วกันนะผมช่วงนี้ยอด sub ไม่ขึ้นเลย ฝากด้วยฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กันออกไปให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผมแล้วกันนะครับโอเคปะลุยกันเลยดีกว่าสำหรับน้องจินธาตุไฟนะครับผมโอเคมาดู status ของน้องจินนะครับผมน้องจินเป็นสายสนับสนุนนะครับผม เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้า นะครับผมค่อนข้างจะไปสูงพอสมควร ส่วนต่อมา Attack อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสี่ สูงนะครับผมผมบอกเลยว่าเป็นตัวสาย support ที่มี Attack สูงมากๆนะครับผมส่วนต่อมาก็จะเป็น Defense อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับผมส่วนต่อมาก็จะเป็น Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ถือว่าเป็นตัวที่ speed ค่อนข้างจะสูงมากๆนะผม stack เริ่มต้นของเขานะครับตัวนี้เป็นตัวที่เปิดก่อนได้เปรียบสุดๆนะครับผมเปิดก่อนได้เปรียบสุดๆยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูใน skill นะครับส่วนต่อมาเป็น rune ที่ผมแนะนำตอนนี้เป็น rune Swift Broken ก็ได้ Broken คือการเอา rune เซตที่สองอ่ะผสมก็ได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องการเซตของ rune นะครับผมมันเป็นเซตเซตเดียวนั่นก็คือ Swift หรือ อี เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็น อี เอ็กซ์ อ่ะก็ให้เป็น อี เอ็กซ์ View นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นอ่า Swift ที่ดูช้านะครับผมก็เอาเป็น Swift View แทนก็ได้นะครับผมกันไม่ให้คนอื่นรี cooldown หรือแช่แข็งหรือติด stun เรานะครับผมส่วน rune นะครับผมเป็นช่องสองเป็น speed นะครับผมช่องสี่ช่องสี่เป็นอะไรก็ได้ใครเล่นเป็นสาย cri dam ก็เล่นได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ stack อ่า attack ค่อนข้างอยู่ที่สูงพอสมควรนะครับผมเล่นเป็นสาย cri dam ก็ได้นะผมหรือเล่นเป็นสาย เอช พี ไปเลยก็ได้นะครับทุกคนส่วนต่อมาก็จะเป็น เอช พี หรืออ่า Defense นะครับผมแล้วแต่เราเลยนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเน้นพยายามออกก่อนนะครับทุกคนออกก่อนก็สามารถที่จะอ่าเล่นออกก่อนก็สามารถที่จะป่วนอีกฝ่ายหนึ่งได้ง่ายๆนะครับผมจะป่วนยังไงเดี๋ยวไปดูใน skill กันนะครับทุกคนไปโอเคครับผมเข้าสู่เนื้อหา skill กันนะครับผม skill แรกเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังโจมตีของศัตรูลงสอง turn นะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเป้าเดี่ยวด้วยปาไป จิ้มไปมีโอกาสลดหักดาบด้วยนะครับทุกคนเป็นตัวที่ support เพื่อนไม่ให้โดน damage หนักได้นะครับผมสำหรับ skill นี้ เป็น skill หักดาบนะครับ skill ต่อมานะผมเป็นการโจมตีทั้งหมดเป็นอ่าสามฮิตนะครับผมลดพลังป้องกันเพิ่มอ่าโอกาสตีฉลับแล้วก็มีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้ฟื้นฟู เอช พี นะครับผม คือสาม buff เลยคล้ายๆกับจินน้ำ นะครับผม หักเกราะด้วยนะผมลดพลังป้องกัน โจมตีติดฉลับแล้วก็ฟื้นห้ามฟื้นฟูด้วยนะครับผม คือแบบ จัดหนักจัดเต็ม skill เดียวนะครับผมบอกเลย skill นี้สามารถ support เพื่อนมีเกราะแตกมี อ่าโจมตีติดฉลับแล้วก็ห้าม heal ด้วยอันนี้คือดีมากๆครับผมสำหรับน้องจินธาตุไฟคือระดับ top top อ่ะเขาเล่นกันเยอะมากนะครับผมตัวนี้นะครับส่วนต่อมานะผมเป็น skill signature ของเขาเลยโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะผมขโมย buff ฟ้าทั้งหมดแล้วก็ทำการรี cooldown ของศัตรูลงด้วยนะครับผม อ่า skill นี้จะรี cooldown เท่ากับ buff ฟ้าที่ขโมยมาด้วยนะครับผมหาก ไม่สามารถให้ skill ศัตรูอยู่ในช่วง cooldown ได้ skill ตัวนี้จะ reset ทันทีนะครับผมเหมือนขโมย buff มาใช่ไหมแล้ว เหมือน buff มัน buff ปีกมันไม่ออกแล้วอ่าศัตรูไม่ติด cooldown เราก็จะ ทำการ reset skill นี้โดยทันทีนะครับผมคือสามารถใช้ได้ต่อเนื่องเลยใครที่มี อี เอ็กซ์ อ่า speed สูงๆนะครับผมก็สามารถใช้ อี เอ็กซ์ ได้นะครับผมถ้า อี เอ็กซ์ ขึ้นมานี่คือแบบจะขโมยให้ได้อะคือตัวนี้คือแบบ ขโมยมาไม่ได้ใช่ไหมจะขโมยให้ได้อะอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นตัวที่ดีมากๆแล้วก็ใครที่เล่นเป็นสาย crit dam นะผมบอกเลยว่า skill นี้ โคตรแรงผมบอกเลยแรงจัดๆนะครับผมโอเคครับผมเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพเดี๋ยวผมพาไปดูใน arena นะทุกคนไปไปดูกันโอเคครับผมเข้าสู่เนื้อหาของ arena กันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่มันมี buff เยอะๆไปให้ดูด buff ให้ทุกคนได้เห็นเนาะแล้วก็ lead ของน้องจินธาตุไฟก็คือ lead สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอช พี นะครับผมโอเคไปลุย เฮ้ยใครไม่ใส่มอน เอ้า นึกว่าฟานเอ้ยนึกว่าเออนึกว่าฟาน <laughs> เอาคาวเกิลมาเนี่ยโอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม skill สามเลยขโมย buff นะครับผมมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด cooldown นะครับผมรี skill ปุ๊บ skill นี้จะสามารถใช้ได้ทันทีนะครับผมไป ถ้าขโมยหมดนะ นี่ไงขโมยไม่หมดนะครับผมขโมยขโมยไม่หมดเราก็สามารถใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่มันจะ reset เลยทันทีนะครับผมแล้วก็ถ้าขโมย buff ตอนนี้ก็จะเป็นรี cooldown สอง turn อืม รีมารีให้ติดสิ รีให้ติดโอเคยังอยู่ในช่วง cooldown อยู่นะผมก็ ถึงขโมย buff มันได้แต่เราไม่สามารถรี cooldown ของศัตรูลงได้เราก็จะ reset ทันทีนะครับผมแล้วก็ขโมยมาอีก ขโมย buff ได้แต่ reset ไม่ได้ก็ไลฟ์ฟอยนะผมอันนี้ลด cooldown ไปหนึ่ง cooldown นะผมปกติสี่ สี่ cooldown นะผม สี่ cooldown แล้วก็ลดไปหนึ่งก็จะเป็นสองตา นะครับผม คือเข้า turn ตาหนึ่งแล้วก็ อ่าขโมย buff อีกตาหนึ่งนะครับผม skill มันจะมากนะครับผม skill สองก็เปิดเกาะติดฉลับ อะไรประมาณนี้ buff ขึ้นมาอีกแล้วนะครับผม buff ขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะขโมย อะไรดี ขโมยบอลแล้วกันนะครับผม ขโมยบอลไม่ได้ได้ ขโมยเป็นพีทแล้วกันทุกคน มีเกาะแตกจะได้เห็นด้วยนะผม damage ของผมไม่ค่อยแรงมากนะทุกคนแต่ว่าถ้ามันมีเกาะแตกแบบนี้ผมว่า โดนเจ็บเจ็บหนักมาก ปึ้งหมื่นสองทุกคน นี่ damage ไม่หนานะ แต่ใส่ช่องสี่เป็นคีแดม แล้วติดคีเมื่อกี้หมื่นสองกันทุกคนหมื่นสองเลยนะเว้ยโคตรแรง skill นี้ แบบแรงจัดจัด แรงจัดจัดนะครับผม ใกล้ตายแล้วผมไม่ได้เอาฟานมา แล้วขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม รี cooldown ทันทีนะครับผม รี cooldown ปุ๊บหมดรี cooldown ด้วยนะครับผมอันนี้คือติดรี cooldown นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จิน จินมันรีเลยครับทุกคนก็คือ buff อยู่บนหัวมันเยอะเกินไปนะครับผมเวลาขโมยมามันก็จะรี cooldown ของ skill สามด้วย ถ้ารีเพื่อนถ้ารีศัตรูไม่ติด เราก็จะ reset ทันทีนะครับผมโคตรดีผมบอกเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับผม คือถ้าไม่มี buff อยู่บนหัวก็สาด skill สองไปก็ได้นะครับประมาณนี้นะทุกคน คือแบบโคตร chill นี่ขโมยชิลมาด้วยติดหรือเปล่าไม่ติดแต่ลด cooldown นะครับผม อันนี้จะเสียเปรียบมากๆนะผมถ้า ขโมย buff ไม่ติดนะผมแล้วก็ ลด cooldown เขา ก็คือถ้าเขาไม่มีปีกอยู่บนหัวถ้าไปขโมยเขาแล้ว อ่าศัตรูไม่ลด cooldown ขโมย buff มา ไม่ได้เอ้ย skill ลด cooldown ขโมย buff buff มาไม่ได้ อันนี้คือ skill นี้ไร้ผลเลยทันทีนะผมจะอยู่ในช่วง อ่าช่องโหว่ของน้องจินธาตุไฟนะครับ มันเป็นช่องโหว่จริงๆทุกคน มา สาดไปก่อนเลย ไหนไม่มี buff หัวใช่ไหมได้สาดไปก่อน นะครับผมเพื่อนๆเห็นภาพใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวจะขโมยให้ใหม่ให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ขโมยขโมยขโมย นี่เลยแล้วกัน ขโมยมาเออไม่ติด cooldown ด้วยนะครับผมได้ buff มาใช้ไม่ติด cooldown ไม่เป็นไรขโมย อืมติด cooldown แล้วครับผมอันนี้น่าจะประมาณสักสองสอง turn ปะเหลือ turn เดียวปะ สอง turn นะผม สอง turn ซึ่ง ถ้า buff อยู่บนหัวสี่ buff ก็ขโมยมาก็จะรี cooldown เลยทันทีนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับน้องจินนะทุกคน เปิด buff มา จัดมา ขโมยขโมยขโมยสอง buff ขโมยให้ติด ไม่ติดครับผม แต่ reset cooldown ไม่ได้ เอ้ย reset cooldown ได้นะครับผม เอามาอีก จะขโมยให้ติดครับผม ลด cooldown ไปเมื่อกี้นะฮะ เหลือ turn เดียว เพราะว่าแย่งมาสอง buff นะครับผม แย่งมาสอง buff ก็จะเหลือ turn เดียว buff ขึ้นมาอีก สวย buff ขึ้นมาก็ขโมยอีก กันได้อีก รี cooldown อีกสอง buff นะครับผมสอง buff นี้ก็จะเหลือ turn เดียว นี่ไง เห็นไหมบอกแล้วว่าเหลือ turn เดียวนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ของน้องจินธาตุไฟนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับน้องจิน น้องจินตัวนี้ผมสรุปเลยว่าเป็นตัวสาย support สนับสนุนที่ต้องออกก่อนนะครับผม ยิ่ง speed ไวเท่าไหร่ยิ่งดีครับผมสำหรับไปขั้นพวกตัวเร่งเกจพวกตัว buff อะไรประมาณนี้นะครับผมไปสามารถรี cooldown ได้ทำ แม่นยำสูงๆหน่อยละกันนะทุกคน จริงๆไม่ต้องเล่นเป็นสาย cri dam ก็ได้นะครับ เล่นเป็นสายแบบ ซี ซี จ๋าไปเลยก็ได้ เน้น เอช พี เอช พี ไปเลย speed ไวๆหน่อยนะครับผม แล้วก็ไปเน้นแม่นยำเอานะครับ แบบนี้จะดีกว่า แล้วก็เล่นใน RTA ได้สนุกกว่านะครับผม โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวของผม ใครชื่นชอบ อย่าลืมนะครับผม ตอนนี้ยอด sub มันนิ่งมาก อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันออกไปให้ด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคน บ๊ายบาย